สวัสดีค่ะ วันนี้มิวจะพามาทำยำวุ้นเส้นกุ้งสุกนะคะ จะเป็นยังไง จะอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะใส่น้ำปลานะคะ ลงไปในภาชนะที่เราจะยำนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ ประมาณสองทัพพีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำกระเทียมดองนะคะ ลงไปสองทัพพีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ลงไปประมาณหนึ่งช้อนครึ่งนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใส่ลงไป นี่นะคะ อีกครึ่งช้อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็คนนะคะ ให้น้ำตาลปี๊บมันละลายนะคะ เราก็จะคนไปเรื่อยๆเลยนะคะ ให้น้ำตาลปี๊บของเราละลายให้หมดนะคะ เราก็จะคนไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่นะคะ น้ำตาลปี๊บของเราก็ละลายหมดแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำมะนาวนะคะ ที่เราบีบเตรียมไว้นะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนหนึ่งทัพพีพอดีนะคะ อ๋อมันก็จะมีเมล็ดมันด้วยนะคะ เราก็จะเอาออกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่เครื่องยำนะคะ ก็จะมีหอมหัวใหญ่หั่นนะคะ แล้วก็พริกแดงหั่นนะคะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ แล้วก็คลื่นช่ายนะคะ แล้วก็ถั่วลิสงนะคะ แล้วก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่หมูสับนะคะ ที่เรารวนเตรียมไว้นะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่กุ้งสุกนะคะ ที่เราล้างทำความสะอาดผ่าเส้นดำออกแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่วุ้นเส้นนะคะ ลงไป นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็คนนะคะคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะคะ เราก็จะ คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ คลุกเคล้าให้มันเข้า เนื้อเข้า เส้นนะคะ นี่นะคะก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟใส่ถาดใหญ่ๆกันเลยค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะยำวุ้นเส้นกุ้งสุกนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มิวทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ